เอาละครับผมการที่เราต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกมนารูโตะมือถือหรือว่า Ninja Alpha นั่นเองนะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้นะทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ใครยังไม่โหลดอย่าลืมโหลดกันด้วยนะครับผมนะ Emulator ก็เล่นได้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นในคอมเนาะ LD Player Nox Player BlueStacks ผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะเขาดูนะเล่นได้หมดเลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวโอโรจิมารุกันหน่อยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมสำหรับโอโรจิมารุเนี่ยเพื่อนๆต้องเติมจำกัดเวลาตรงนี้นะฮะให้ถึงนี่เลยนะครับผม1,100,000นะครับผมนะ1,100,000เนี่ยถ้าเกิดว่าตีเป็นการใช้เหรียญเนี่ยก็ราวๆประมาณ 110,000นะเขาดูนะก็คือคูณ10อ่ะ110,000คูณ10ก็เท่ากับ1,100,000นะครับผมนะอันเนี้ยต้องใช้ประมาณ120,000เพื่อนๆจะได้เป็น ตัวโอโรจิมารุอีก28ตัวแล้วก็ได้อาวุธเฉพาะนะครับผมนะดาบรูปงูมาอีก1อันนะฮะแล้วก็หินตีบวกอาวุธมาอีก18เม็ดนะคนดูนะถ้าเกิดว่าใครใช้จ่ายครบเนี่ยถึงจะได้เนาะของผมเนี่ยใช้จ่ายครบแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมทางด้านของโอโรจิมารุตัวนี้นะฮะ skill เป็นยังไงกันบ้างเริ่มจาก skill ที่1เลยก็แล้วกันนะครับผมนะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวฝ่ายศัตรูสร้าง 100% ไทจุสึตัวนี้เป็น damage กายภาพนะคนดูนะเป็น damage ไทจุสึนะฮะแล้วก็บวกอีก 9,600 ความเสียหายไทจุสึและเพิ่มการป้องกันไทจุสึให้กับตนเองนะครับผมนะอีก 60% เป็นระยะเวลา2 turn นะคนดูอันนี้คือ skill ที่1ส่วน skill ที่2ครับผมนะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวฝั่งศัตรูนะฮะสร้างความเสียหาย150เป็นไทจุสึเช่นกันนะครับผมนะบวกอีก 14,400 ความเสียหายไทจุสึและมีโอกาส 50% ทำให้ฝั่งตรงข้ามติด stun นะครับผมหรือว่าสถานะมึนงงนั่นเองโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบเสีย turn ฟรีเลยนะครับผมนะแต่ว่าโอกาสออกเนี่ยมันแค่ครึ่งต่อครึ่งนะครับผม 50-50 นะครับผม อันต่อมานะฮะ อันเนี้ยคือผมชอบมากเลยคนดูโอโลเนี่ยผมคิดว่าผมจะปั้นยาวๆเลยนะคนดูนะเพราะว่ามันเป็นตัว damage หมู่แล้วผมชอบมากเป็นตัวที่ตีโคตรแรงนะคนดูนะ โจมตีเป้าหมายนะฮะฝั่งศัตรูทั้งหมดสร้าง130ไทจุสึบวกอีก 9,600 ความเสียหายไทจุสึและมีโอกาส 70% ทำให้ติดพิษนะฮะเป็นระยะเวลา3 turn คล้ายๆกับพวกโดนไฟเผานั่นแหละนะครับผมนะตอนเวลาฮิรุเซนมันตีมันจะติดไฟเผาใช่ไหมแต่ว่าโอโรจิมารุเนี่ยมันจะติดพิษครับผมนะเป็นพิษฮะเอฟเฟกต์ลบเป้าหมายสูญเสีย 10% ของไทจุสึนะครับผมนะความเสียหายจริง ก่อนเริ่ม turn ใหม่ทุกรอบนะครับผมซ้อนทับได้สูงสุด5ชั้นก็คือ 50% นั่นเองหมายความว่าโอโรจิมารุเนี่ยมันสามารถ stack พิษนะฮะได้5ชั้นนั่นเองนะคนดูนะโคตรโกงนะฮะอันนี้เนี่ยเมื่อปลดล็อก15ดาวเอฟเฟกต์เพิ่มเติมหากไม่เป็นพิษจะลดเกราะป้องกันกายภาพของศัตรูลง 30% เป็นระยะเวลา2 turn ก็คือฝั่งตรงข้ามจะบางลงนั่นเองนะครับผมนะส่วน passive skill ฮะการโจมตีจะติดเอฟเฟกต์พิษเป็นระยะเวลา3 turn เนาะทุกครั้งที่เพิ่มเอฟเฟกต์ลบหรือการควบคุมสำเร็จจะเพิ่มการป้องกันไทจุสึพื้นฐานของตัวเองอีก 39% นั่นหมายความว่าโอโรจิมารุเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยืนได้นานเนาะยืนถึกยืนทนยืนนานนั่นเองนะครับผมนะเอามายืนหน้าเป้าก็ได้นะครับผมเป็นแบบตัวแท้งอะไรเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็ skill เป็นพิษเนี่ยเอฟเฟกต์เมื่อกี้เลยที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับผมเอฟเฟกต์เมื่อกี้นี้เลยแล้วก็เป้าหมายที่ได้รับเนี่ยความเสียหายจริงอีก 80% นะเขาดูนะของการป้องกันไทจุสึของตนเองนะฮะหลังกระทำการซ้อนทับได้สูงสุด2ครั้งลดการโจมตีและ ลดการโจมตีที่แม่นยำ 10% นะครับผมนะลดแม่นยำนั่นแหละเอาง่ายๆแล้วก็ หากเป้าหมายถูกควบคุมอยู่เนาะลดอัตราการรักษาลงอีก 60% คนดูโอ้โหสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามฮิวมา10,000อะไรเงี้ยมันเหลือฮิวแค่ 4,000 นะคนดู นะครับผมนะมันหายไป 60% น่ะแล้วก็เราปลดล็อก10ดาวแล้วเนาะเอฟเฟกต์เสริมทุกครั้งที่เริ่มรอบใหญ่เริ่มรอบใหญ่ก็คือเวลาเราตีครบ6ตัวเนาะเปลี่ยนเป็น1 turn อันนี้ก็คือ1รอบใหญ่แล้วก็ตีครบ6ตัวอีกเปลี่ยนเป็น2 turn อันนี้เขาเรียกว่า2รอบใหญ่นะครับผมนะทุกครั้งที่สิ้นสุดนะครับผมนะจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตนเองนะฮะจำนวนชั้นพิษในสนามของฝั่งตรงข้าม 35% ของการป้องกันอ๋อก็คือยิ่ง stack พิษฝั่งตรงข้ามได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะมันก็จะยิ่งเด้งเลือดได้แรงเท่านั้นนะครับผมสมมุติว่า stack พิษฝั่งตรงข้ามได้ประมาณแบบ100อะไรเงี้ยมันก็จะเด้งเลือดให้กับตัวเอง 35% อะไรประมาณนี้นะครับผมนะน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ส่วนนี้ passive นะครับผม passive ติดตัวโจมตีกับป้องกันนะฮะ 14.9% ดาบรูปงูครับผมอันนี้เมื่อสวมใส่อันนี้เป็นอาวุธเฉพาะของโอโรจิมารุนะคุณดูนะเมื่อสวมใส่เพิกเฉยป้องกันไทจุสึ 17.5% นะฮะแล้วก็การเพิกเฉยต้านทานนินจุสึนะครับผมนะอีก 10.5% เมื่อสวมใส่โบนัส skill นะครับผมนะเพิ่มขึ้นอีก 17% นะฮะ 17.5% แล้วก็ดูดเลือดเพิ่มขึ้นอีก 10% นั่นหมายความว่าโอโลนอกจากจะ stack พิษฝั่งตรงข้ามแล้วเด้งเลือดให้กับตนเองเวลามันออก ulti หรือออกไปตีฝั่งตรงข้ามมันยังสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวเลยนะคนดูชิป rune ใส่ไปตามนี้นะฮะผมใส่เป็น เลือดแล้วก็พลังโจมตีเนาะนี่9กับ6นะครับผมนะแล้วก็อันนี้เป็นโจมตีคิเพราะว่าโอโรจิมารุเนี่ยมันเป็น damage หมู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใส่คิให้มันแม่งเลยมันจะได้แบบตีแรงๆหน่อยส่วนตราประทับนะครับผมก็จะใส่เป็นคิเช่นกันนะฮะโอโรจิมารุผมนี่คือแบบเน้นคิเน้น damage จ๋าๆเลยยิ่งตีแรงติดคิก็จะยิ่งดูด damage เอ้ยดูดเลือดนะครับผมนะไม่ใช่ดูด damage ดูดเลือดได้แรงขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะ3นินจาในตำนานจะเป็นยังไงมาดูกัน กิจกรรมก็จบไปแล้วนะครับผมนะผมได้อันดับ1นะฮะสำหรับรอบนี้แต่ว่าดาวรุ้งเนี่ยก็คือ ได้แค่1ดาวรุ้งนะครับผมแน่อันดับ1ของผมอันดับ2คุณโคโนฮะอันดับ3ตาวีนะครับผมตาวีแกไม่ได้อัดเพิ่มนะครับผมรอบนี้ตาวีแกปล่อยให้ผมนะฮะ ชิลเลยรอบนี้นะครับผม ซาซุโนโอแน่เป็น1ดาวรุ้งเดี๋ยวรอมันวนมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวรอมันวนมาใหม่แล้วเราค่อยทำก็แล้วกัน อ่ะ ไหนลองดูซิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืมอัพไอ้นี่เลยว่ะ รางวัลรายวันนี่ เมื่อวานผมมารับอย่างวะเนี่ยน่าจะยังนะ เมื่อวานก็ลืมหรือเปล่าวะเนี่ย รางวัลรายวันมันได้เป็นไอตั๋วเติมเงินด้วยนะคนดู บัตรรายเดือนอ่ะต้องซื้อไว้นะฮะ แน่โอโลผมเอาไว้ข้างหน้าเลยนะคนดูเดี๋ยวรอดูตอนที่มันออก ulti นะฮะ damage แม่งแบบ โคตรแรงตีหมู่ด้วยนะคนดูโดนทุกเป้าโดนทุกตัว มาแล้วจ้า ซาซุโนโอฮะซาสึเกะ โอ้โหแล้วประเด็นคือติดเสน่ห์อีก คือแต่ละตัวอ่ะคูณ2ก็แล้วกันนะแต่ละตัวของเราเนี่ย คือเป็นตัวแท้งทั้งนั้นเลยนะป้าซึนาเดะนี่ ไม่มี มันเป็นตัวระดับ Triple S ก็เลยไม่ได้ปั้นนะฮะผมจะปั้นแค่ตัว UR ยกเว้นคาคาชินะคาคาชิมันเป็นตัว part นะครับผมก็เลยปั้นนะฮะ สู้ได้ป่าวะเนี่ย ชิปหายแล้วตีพวกเดียวกันเอง ตาวีแกพลังน้อยกว่าผมแต่ว่า ตัวแกออก skill ดีมากเลยนะ ตายไหมโอ้โหตายฮะ โอเคสร้างเกาะไปครับผมซาซุโนโอ โอเคฮะนารูโตะตายไปหนึ่งครับผมเหลือ2ตัวสุดท้ายฮิรุเซนแตกฮะ โดนย่าโจเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวลองอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับผม โอ้โหโอโลแม่งไม่ได้ออก skill เลยว่ะ หรือต้องเอาโอโลยืนข้างหลังวะเนี่ยคนดู skill แม่งไม่ได้ออกเลย จีระยะ2ดาวลุงแม่งอย่างหนาเลยนะครับผมนะโดนนารูโตะผมกระสุนกงจักรเข้าใส่ไม่ตายนะของตะวีน่ะ
先方螺旋連眼。
โอเคฮะตียาโจไปก่อนครับผมเรียบร้อยฮะไม่สามารถแปะเสน่ห์เราได้นี่คาคาชิก็ไม่ตายเอ้ยไม่ใช่เดเนจินะฮิวงะเนจิก็ไม่ตาย ไปยังมาหนึ่งที ตีธรรมดาจะใช้เป็นท่านรุ่นหนึ่งนะฮะฮาชิรามะออกไปโจมตีนะครับผม สำหรับโอโรจิมารุ โอโลออก skill หน่อย มาละฮะ damage หมู่ นี่เห็นไหมดูดเลือดด้วยคุณดูเปี้ยงโอ้โหเลือดเด้งขึ้นมาครึ่งหลอดครับผม คือมันเป็น skill ของตัวมันเองแล้วก็ เป็น skill ของไอตัว อาวุธเฉพาะนะครับผมนะดาบของโอโรนะฮะดาบรูปงู นี่ไงตัวระดับ Triple S คาคาชินะฮะ อ่ะเดี๋ยวไป test กับ คุณโคโนฮะหน่อยโอ้โคโนฮะพลังขึ้นมาใกล้จะเทียบเท่ากับตาวีละนะครับผมนะ ไอตัวนี้มันอยู่ในเติมเงินนี่หว่าแต่เขาไม่ได้ใส่ อ๋อนี่ไง อูจิวะอิทาจิ2ตัวใส่คู่กันได้นะคนดูนะอูจิวะอิทาจิร่างเติมแล้วก็เป็นอูจิวะอิทาจิร่างไอร่างเงาที่มันทำงานให้กับ โฮคังเงะแล้วก็ทำงานให้กับ ดันโซไปในตัวนะครับผมนะ แน่ เขาเรียกว่าหน่วยลากหน่วยลากหน่วยลากนะครับผมนะไม่ได้ดูนานละลืม20 ปีได้แล้วคนดูตั้งแต่ 8-9 ขวบนะครับผมนะ แน่หน่วยลากหน่วยลากดูเด็ ฟาดไปหนึ่งที แต่เสียดายอ่ะเขาไม่มีนารูโตะอ่ะเขามาเล่นทีหลังนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเขามีนารูโตะเนี่ย ตัวละครน่าจะดีกว่านี้ น่าจะโหดกว่านี้แต่อันนี้คือเขาไม่มีนารูโตะมันก็เลย ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นี่ฮะโอโลไปยังเนี่ยดูมันดูดเลือดเดคนดู 50,000 50,000 50,000 นะครับผมนะ ดูดเลือดไปรัวๆ ไปยังไปหนึ่งที เรียบร้อยอุ้ยไปตายว่ะแข็งว่ะ ปิดฉากด้วย คาคาชิตลอดครับผมท่านผู้ชมรอบนี้โอเค ลองอีกทีนึงก็แล้วกัน แต่โอโลนี่ผมจะปั้นยาวนะ โอโลผมจะปั้นยาวนะเสียดายเราต้องหาเศษจากการเก็บเศษรายวันไปเรื่อยๆอ่ะคนดูเพราะว่าทีมงานเขาบอกมาแล้วนะครับผมว่าตัวละครไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในกิจกรรมสะสมเติมเงินน่ะมันจะไม่เข้าในตู้วนนะครับผมนะมันจะไม่เข้าในไอ้กิจตำนานมาเยือนน่ะมันจะไม่เข้าตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวโอโลเนี่ยถ้าเราจะปั้นนะให้มันแบบดาวลุ้งหรืออะไรเงี้ยเราต้อง เก็บเศษนะเก็บเศษ UR จากแพ็คเติมเงินรายวันหรืออะไรพวกเนี้ย เท่านั้นนะครับผมนะเท่านั้น พวกกล่องทรงกล่องสุ่มก็ไม่น่าจะมี ไอตัว อิทาจิไม่เห็นได้ออก skill เลยว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ เนี่ยมันเป็น damage หมู่ก็จริงแต่มัน damage แรงด้วยนะคนดู damage แรงด้วยนะโอโรจิมารุอ่ะ เอ้ยผมอยากเห็น skill ของไอ้นี่ว่ะเดี๋ยวผมเอาลงน้อยๆก็แล้วกันนะ ผมอยากเห็น skill ของอิทาจิไอ้นี่ว่ะ ยาโจออกอันนี้ออก เอาตัวไหนออกดีวะเนี่ย คาคาชิออกแล้วกันนะ โอโลนารูโตะไว้หลังเลยโอโลไว้หน้าโอโลมันเป็นตัวแท้ง มันมีลดความเสียหายอยู่ เวลาเราเอาทีมลงไม่ครบรู้สึกว่านารูโตะเรา อ๋อเมื่อกี้โจมตีโดยใช้ดาวกระจายว่ะคนดูคู่ในฮะ นี่ไงออกไปปาดโอ้ยเสียดายไม่ติดพิษ ไหวไหมเนี่ย โอ้โห โดนสกัดจุดอีก เดี๋ยวมันจะออก skill แล้วคนดู ulti มันเต็มละ อุจิวะอิทาจิหน่วยลากนะครับผมนะ ตายปะน่ะ โอ้โหแล้วมึงเสือกไปตีตัวกลางอีก เชียร์ลามกเอาไหม โอ้โหแล้วแม่งเสือกตีถูกตัวด้วยนะ อีกทีอีกที ถ้าตัวละครมันเก่งเราจะได้ปั้นนะครับผมนะ ป้าไปหนึ่งโอ้โหติดชีแต่ไม่ตาย ซาซูโนโอเราแข็งครับผม โอ้โหเนี่ยดูดิโจมตีปกติธรรมดาทั่วไปนะครับผมนะ โอโลจะตายอีกแล้ว โอเค รอบนี้รอดรอบนี้รอด โอ้โห ไม่ได้ดูอันติมาเลยอะ อันติมันออกช้าเนาะเขาดูเนาะไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลองอีกทีนึงก็แล้วกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ skill ของโอโรจิมารุใครอยากจะจัดก็ไปจัดได้เลยนะคนดูนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะรีวิวตัวอื่นให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม